สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน วันนี้ ช่างเล็กจะพาท่านผู้ชมมาดูวิธีการแก้ไขท่อน้ำประปารั่วใต้พื้นดินครับ วิธีซ่อมท่อน้ำรั่ว เพื่อเป็นแนวทางในการทำงานของท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามารับชมแล้ว นี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชมเห็นไหม สามทางมันแตก วันนี้ช่างเล็กจะทำการซ่อมแซมและแก้ไขเชิญรับชมรับฟังเลยนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมน้ำไหลจ๊อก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 อยู่นั่นครับ ไหลทั้งวันทั้งคืนแบบนี้ค่าน้ำก็ขึ้นเยอะเหมือนกันนะครับ
เอาตรงไหน
เนี่ยขุดตามไป นี่ครับตอนนี้ช่างมหาก็กำลังขุดดินอยู่ครับท่านผู้ชม
พอยัง
อยู่อีกเนี่ยไปถึงตีนมือนะไกลๆหน่อยให้มันให้ตัวได้
แรงมันเยอะครับ
แข็งป่ะ
มันแข็งหินเนี่ยแหละ มันมีหินผสมด้วย
นี่ครับตอนนี้ก็ขุดได้เยอะแล้วนะครับ ดินมันทรุดครับท่านผู้ชม ดินทรุดแล้วทีนี้มันดึงท่อให้ลุลงตามไปด้วยทีนี้ มันก็เลยเกิดการแตกหัก ข้างล่างใต้ดิน ก็ใช้เวลานานพอสมควรกว่า เจ้าของบ้านจะรู้ครับก็ใช้ เป็นเดือนนึงครับเพราะว่าเดือนหนึ่งก็น้ำบินค่าน้ำมาครั้งหนึ่งเขาถึงจะรู้ว่าใช้น้ำเยอะครับ
หลุด
นี่ไงครับ สามทาง
แต่ครับ
แตกครับ หักเลยครับ หวังว่าเขาไม่มีสามทางไปอีกนะ
ไม่ไหวต้องขุด
ตอนนี้เราก็ขุดเอาของเก่าขึ้นมาเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม ดินทับมันบี้แบนหมดเลยครับ คดโค้งโงโค้งไปหมดเลย
พอ
นี่ครับ ต่อแบบนี้เลยไม่ต้องฝังแล้ว ตอนนั้นช่างมหาทำก็จะจบงานนะครับ ร้อนมากๆครับท่านผู้ชมวันนี้แดดร้อนจริงๆ
ร้อนจริงๆ
ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจครับที่เข้ามาให้กำลังใจทุกวันไม่ขาดสายครับ สำหรับเพื่อนใหม่นะครับที่เข้ามาแล้วก็รอนานนิดนึงครับรับรองช่างเล็กไปหาอย่างแน่นอนครับ หมาเห่าใครไม่รู้ครับท่านผู้ชม เขาผูกเชือกไว้ใต้ต้นไม้หา
อะไรนะ
เขาผูกหมาไว้ใต้ต้นไม้
ใช่เหรอ
สำหรับการแก้ไขท่อประปารั่วครับรับรอง ได้ผลแน่นอนครับ บ้านท่านผู้ชมบ้านไหนที่มีอาการรั่วแบบนี้รีบตรวจสอบและแก้ไขโดยด่วนนะครับมิฉะนั้นน้ำประปาหรือว่าค่าน้ำต่อแต่ละเดือนจะขึ้นสูงมากครับ สมมติเราใช้หลักร้อยนะครับ น้ำประปาอาจจะขึ้นหลักพันก็ได้นะครับ ปัญหานี้ช่างเล็กเจอมาเยอะมากเลยครับท่านผู้ชม ไม่ว่าท่านอยู่บ้านไร่ใกล้บ้านไกลที่ไหนก็ ลองสำรวจตรวจดูนะครับถ้าค่าน้ำขึ้นหรือว่ามิเตอร์หมุนเร็วตามผิดปกติ ต้องรีบเช็คดูนะครับ สำหรับการแก้ไขนั้น ใส่ลงก่อนดิ เป๊ะเป๊ะก่อนเป๊ะเป๊ะแบบเกี้ย ไม่รั่วนะ
เพิ่งทำ2 นิ้วมาครับมันเลยมารั่วครับ
รับซื้อโต๊ะตู้เตียงไม้สักบินผ่านมาแล้วครับท่านผู้ชม ทีนี้เราก็จะกบเข้าเหมือนเดิมเข้าท่านผู้ชมกบดินเข้าเหมือนเดิม เขาตอนที่แรกเขาต่อที่แรกเขาฝังทำไมก็ไม่รู้เนาะ เดินอย่างนี้ก็จบแล้วใช่ป่ะ ไม่ต้องฝัง
สวยงามเนี่ยสวยงาม ให้เขาดูก่อนดิว่าไม่รู้อ่ะ ค่อยโกบ
ใช่แล้วเราเปิดน้ำก่อนเราให้กาวแห้งสักครู่ก่อนนะครับท่านผู้ชมแล้วก็เราจะลองน้ำ มาท่านผู้ชมตอนนี้ฉันจะไปเปิดน้ำ ลองท่อลองน้ำครับเสร็จเรียบร้อยแล้วว่ามันจะรั่วไหม นี่วาล์วน้ำอยู่นี่ครับท่านผู้ชมตัวนี้ เปิดเลย ปั๊บ เปิดแล้ว ตรวจเช็คดูให้ละเอียดครับว่ามันรั่วหรือเปล่า ไม่รั่วครับใช้ได้ เสร็จสับรับงานครับ เสร็จสัตว์ครับเขียนบิลรับตังครับ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ วิธีแก้ท่อประปารั่วใต้พื้นดินก็เสร็จ ลุล่วงไปด้วยดี ไม่มีอุปสรรคอันใดครับ สวยงามครับงานออกมาได้เรียบร้อยดี ขอบคุณมากนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ง่ายๆ ไม่ยากครับขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผมขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีความสุขนะครับ และอย่าลืมนะครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามาแล้ว กดติดตามไว้แล้วรออีกหลายๆวัน รับรองช่างเล็กไปหาอย่างแน่นอนครับ จะไม่ลืมพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังและกดติดตามครับสวัสดีอีกครั้งครับผมสวัสดีครับ